ที่เราได้ทำไม่ดี อะไรไว้ก็ขอให้ลอยไปกับน้ำ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ผู้คน ก็มากันเรื่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกแค่แค่จ้า ผู้คน ก็มากันเรื่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกแค่แค่สวยงามบรรยากาศดีจ้า เสียงเพลงเขาก็เพราะอยู่คืนเคงเด็กๆก็สนุก สวยงามบรรยากาศดีจ้า เสียงเพลงเขาก็เพราะอยู่คืนเคงเด็กๆก็สนุก แต่เราขอปิดเสียงดีกว่าจ้า ไป ต่อไปก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆทำอะไรขอประสบความสำเร็จเร็วๆไวๆกันจ้าแต่เราขอปิดเสียงดีกว่าจ้า นครปฐม ผู้คนก็มากมายหลั่งไหลกันมาเรื่อยที่เราได้ทำไม่ดี อะไรไว้ก็ขอให้ลอยไปกับน้ำ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยไม่มีมหรสพอะไรแค่เอาดนตรีมาเป็นบรรเลงเสียงเพลงให้ฟังแบบ สนุกสนุกนิดหน่อย พอคืนเคง นี่ กระทงลอยกันลอยในน้ำกันสวยงามมากจ้าขอบคุณค่ะ แต่เราขอปิดเสียงดีกว่าจ้า สนุกกันใหญ่เลย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายค่ะคนก็มาลอยเยอะอ่าเรามาลอยด้วยกันจ้ามาลอยกระทงด้วยกันจ้า อธิษฐานขอพรขอขมาพระแม่คงคา มีวงดนตรี บรรเลงให้ฟังด้วยพอดีเราปิดเสียงจ้า เดี๋ยวเสียงเพลงเข้าเด็กๆก็สนธรรมดาจ้ะ นี่ค่ะนี่เราก็อยู่บนสะพานส่องไปข้างล่างดูบรรยากาศกระทงสวยงามไหมจ้าดี ทำอะไรไว้ไม่ดีกับน้ำกับอะไรที่เราขอขอบคุณ น้ำที่ช่วย ผู้คน ก็มากันเรื่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกแค่แค่ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้า เอาบรรยากาศลอยกระทงเมื่อคืนมาให้ชมจ้า ที่วัดบางแก้ววัดไซ อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐมจ้า นี่ค่ะบริเวณเขาจัดงาน ขอเผื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ เนี่ยคนก็เยอะแยะมากมายพอลอยเสร็จเนี่ยข้างล่างเราก็จะขึ้นมาบนสะพานนครปฐม ผู้คนก็มากมายหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆผู้คน ก็มากันเรื่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกแค่แค่ดี ทำอะไรไว้ไม่ดีกับน้ำกับอะไรที่เราขอขอบคุณ น้ำที่ช่วย หล่อเลี้ยงชีวิตเรา นั่นแหละค่ะแล้วก็ลอยทุกข์ลอยโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับกระทงกับน้ำไปจ้านครปฐม ผู้คนก็มากมายหลั่งไหลกันมาเรื่อยข้างบนสะพานตรงนี้จะเชื่อมต่อกันจ้ะ วัดบางแก้วกับวัดไทร อยู่คนละฟาก คลองกันจ้ะเนี่ยทางนี้ กระทงลอยกันลอยในน้ำกันสวยงามมากจ้ะขอบคุณค่ะ หล่อเลี้ยงชีวิตเรา นั่นแหละค่ะแล้วก็ลอยทุกข์ลอยโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับกระทงกับน้ำไปจ้า ก็มากันเรื่อยๆนะฝั่งทางโน้นก็เป็นวัดไทร อำเภอนครชัยศรีจ้า มันธรรมดาจ้ะ นี่ค่ะนี่เราก็อยู่บนสะพานส่องไปข้างล่างดูบรรยากาศกระทงสวยงามไหมจ้าสนุกกันใหญ่เลย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายสนุกกันใหญ่เลย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายค่ะคนก็มาลอยเยอะอ่าเรามาลอยด้วยกันจ้ามาลอยกระทงด้วยกันจ้า อธิษฐานขอพรขอขมาพระแม่คงคา ผู้คน ก็มากันเรื่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกแค่แค่จ้า ผู้คน ก็มากันเรื่อยๆจ้ะ เขาก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกแค่แค่มาลอย ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะประเพณีลอยกระทง เราก็มาขอขมาพระแม่คงคา ที่เราทำไม่แต่เราขอปิดเสียงดีกว่าจ้า นครปฐม ผู้คนก็มากมายหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆ ต่อไปก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆทำอะไรขอประสบความสำเร็จเร็วๆไวๆกันจ้ากัน ผู้คนก็เยอะแยะมากมาย มาลอยกระทงกันจ้า ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งเนาะ ต่อไปก็ขอให้เจอแต่เรื่องดีๆทำอะไรขอประสบความสำเร็จเร็วๆไวๆกันจ้าดี ทำอะไรไว้ไม่ดีกับน้ำกับอะไรที่เราขอขอบคุณ น้ำที่ช่วย งานกัน ผู้คนก็เยอะแยะมากมาย มาลอยกระทงกันจ้า สนุกกันใหญ่เลย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายค่ะคนก็มาลอยเยอะอ่าเรามาลอยด้วยกันจ้ามาลอยกระทงด้วยกันจ้า อธิษฐานขอพรขอขมาพระแม่คงคา สนุกกันใหญ่เลย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายดี ทำอะไรไว้ไม่ดีกับน้ำกับอะไรที่เราขอขอบคุณ น้ำที่ช่วย มีวงดนตรี บรรเลงให้ฟังด้วยพอดีเราปิดเสียงจ้า เดี๋ยวเสียงเพลงเข้าเด็กๆก็สนุกกันใหญ่เลย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายวัดบางแก้วจะลอยกันได้ทั้งสองฝั่ง ก็จัดสถานที่สวยงามนะจ๊ะเนี่ยผู้คนก็มาลอยกันเยอะ ขอเผื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะจัดสถานที่ให้มาลอยกันเฉยๆ ไม่มีงานนครปฐม ผู้คนก็มากมายหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆธรรมดาจ้ะ นี่ค่ะนี่เราก็อยู่บนสะพานส่องไปข้างล่างดูบรรยากาศกระทงสวยงามไหมจ้า ขอเผื่อเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะข้างบนสะพานตรงนี้จะเชื่อมต่อกันจ้ะ วัดบางแก้วกับวัดไซ อยู่คนละฟาก คลองกันจ้ะเนี่ยทางนี้ดี ทำอะไรไว้ไม่ดีกับน้ำกับอะไรที่เราขอขอบคุณ น้ำที่ช่วย ข้างบนสะพานตรงนี้จะเชื่อมต่อกันจ้ะ วัดบางแก้วกับวัดไซ อยู่คนละฟาก คลองกันจ้ะเนี่ยทางนี้สวยงามบรรยากาศดีจ้า เสียงเพลงเขาก็เพราะอยู่คืนเคงเด็กๆก็สนุก สวยงามบรรยากาศดีจ้า เสียงเพลงเขาก็เพราะอยู่คืนเคงเด็กๆก็สนุก อ่ะ เนี่ยคนก็เยอะแยะมากมายพอลอยเสร็จเนี่ยข้างล่างเราก็จะขึ้นมาบนสะพานแต่เราขอปิดเสียงดีกว่าจ้า กระทงลอยกันลอยในน้ำกันสวยงามมากจ้าขอบคุณค่ะ ค่ะคนก็มาลอยเยอะอ่าเรามาลอยด้วยกันจ้ามาลอยกระทงด้วยกันจ้า อธิษฐานขอพรขอขมาพระแม่คงคา เออ ก็มากันเรื่อยๆนะฝั่งทางโน้นก็เป็นวัดไซ อำเภอนครชัยศรีจ้า เราเลี้ยงชีวิตเรา นั่นแหละค่ะแล้วก็ลอยทุกข์ลอยโศกหมดโรคหมดภัยลอยไปกับกระทงกับน้ำไปจ้าค่ะคนก็มาลอยเยอะอ่าเรามาลอยด้วยกันจ้ามาลอยกระทงด้วย